สวัสดีค่ะมิรักแฟนเพจเกษตรเมืองช้างและอีสานอเจนดานะคะวันนี้วิริศราลีแก้วปลังนายกสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนผู้นำรุ่นใหม่ของตำบลสลักไดค่ะ ท่านนายกคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อยากให้แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมนายมนพแสงดำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสลักไดครับ
บรรยากาศที่นี่มีความร่มรื่นมากตอนนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างคะที่นี่
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ เกษตรผสมผสานนะแล้วก็มีเรื่องการเลี้ยงวัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การ ทำสวน ไร่นาสวนผสมครับครับผมกำลังเริ่มฮะ
ค่ะ ยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะว่าที่นี่มีวัวแน่นอนเพราะว่าส่งเสียงตลอดเวลาท่านนายกเลี้ยงวัวกี่ตัวคะ
วัวของผมเองเนี่ยมีมันอยู่สัก8ตัวครับผม
ค่ะ เป็นสายพันธุ์ธรรมดา
เป็นสายพันธุ์วากิวครับ
วากิวค่ะ
ครับผมแล้วก็ของคุณแม่อีกประมาณสัก10กว่าตัวเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานของบราหมันและชาโลเล่ครับครับผม
ค่ะเพื่อที่จะมาผสมกับพันธุ์วากิว
ใช่เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
ผสมวากิวแล้วก็เป็นลูกผสมวัววากิวครับ
ค่ะแล้วก็ลูกก็ส่งต่อไป
ใช่ใช่ครับ
ยังฟาร์ม
ลูกก็ส่งต่อไปยังวิสาหกิจ
ค่ะกลุ่มวิสาหกิจ
ชุมชนของตำบลสักใดของเราที่เป็น
ค่ะที่เราได้ไปเยี่ยมเยียนเมื่อคลิปที่แล้ว
ตลาด ใช่ ใช่ใช่ครับครับผม
ซึ่งการเลี้ยงวัวที่นี่เนี่ยถือว่าคนละอย่างกับที่ฟาร์มที่เราไปดู
ฟาร์ม มันเป็นสองลักษณะครับ
ค่ะ
เป็นการเลี้ยงแม่พันธุ์
อือฮึ
แม่พันธุ์ก็เลี้ยงแบบชาวบ้านเหมือนเราที่มีทุ่งหญ้าการปลูกหญ้าแล้วก็มีเลี้ยงแม่พันธุ์
ค่ะ เกี่ยวหญ้ามาเลี้ยง
ใช่เกี่ยวหญ้าแล้วก็ปลูกหญ้า
ค่ะ
มาเลี้ยงนะ อีกส่วนหนึ่งเป็นการขุนก็จะเป็นลักษณะพิเศษหน่อยคือต้อง
ค่ะ
ผลิตอาหารที่เป็นอาหารพิเศษการเลี้ยงดูแลการจัดการพิเศษอย่างเงี้ยนะครับครับผม
ค่ะ อันนี้พูดง่ายๆก็คือการเลี้ยงแบบพื้นฐาน
ใช่อันนี้เป็นการเลี้ยงแบบพื้นฐานที่สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจหรือผู้เลี้ยงรายใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ เรามีพ่อพันธุ์เองไหมหรือมีแต่แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์ต้องสเปคหรือว่าต้องเฉพาะจากกลุ่มนะเพราะ
อ๋อค่ะ
ครับผมต้องเป็นพ่อพันธุ์ สายเลือดเฉพาะที่กลุ่มเขาระบุมาครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการผสมเทียมอย่างที่เราได้คุยกัน
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วไอ้การผสมเทียมเนี่ยเชื้อที่ได้น้ำเชื้อที่ได้มาผสมเนี่ย มีที่มายังไงคะ
น้ำเชื้อที่ได้นี่เราต้องบอกว่าคุณสมบัติมันเนี่ยต้องเป็น สายไทจิมะเนี่ย100%
ค่ะ
เพราะว่าสายไทจิมะเป็นสายของวัววากิวที่มีไขมันแทรก มากที่สุดนะครับ
อืม
เราก็เลยต้องเอาสายไทจิมะเนี่ยมาผสมกับแม่พันธุ์ที่เราเตรียมไว้
ค่ะ
ซึ่งเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานเช่นบรามัน ลูกผสมบรามันลูกผสมชาโลเล่ลูกผสมสายยุโรปแองกัสนี่เป็นต้นนะครับครับผม
ค่ะ ต้องถามแบบคนไม่รู้จริงๆเพราะเป็นคนไม่ทานเนื้อ
ครับผม
ไอ้ไขมันแทรกมากไขมันแทรกน้อยมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ไขมันแทรกของวากิวกับ กับสายพันธุ์อื่นมันแตกต่างกัน
ค่ะ
ของสายพันธุ์อื่นเนี่ยอาจเวลาทานเนื้อเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะติดปาก
อือฮึ
ติดปากเวลาทานน้ำเย็นมันก็ติดนะครับ
อ๋อนึกออกแล้วค่ะ
ครับส่วนสายวากิวเราเนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นโอเมก้า3มันก็จะ
อืม
ไม่ค่อยติดปากละลายแล้วก็มันเหมือนเป็นไขมัน
ละลาย อืม
ประเภทเหมือนโอเมก้า
ค่ะ
3แล้วก็มันก็ไม่ติดปากอะเราครับ
นึกภาพออกตอนที่เขาต้มเนื้อเปื่อย
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันจะมีไขขึ้นมาเป็นคราบอยู่บนหม้อ
ใช่ใช่ครับ
อันนั้นนะคะอันนี้ก็คือวัวธรรมดา
ครับ
ทีนี้อย่างการดูแลรักษาวัวก่อนที่จะส่งเข้าไปสู่การขุนเนี่ย ยากง่ายยังไงคะ
คือการขุนวัวก็ต้องเรียกว่าต้องมีช่วงเวลาที่กำหนดในการส่งลูกวัว
ค่ะ
อย่างการขุนเราเริ่มตั้งแต่ อายุเนี่ยลูกวัวอายุ5 เดือน
อืม
แสดงว่าชาวบ้านที่เลี้ยงลูกผสมวากิวเนี่ยอายุ5 เดือนนะต้องขายกลุ่มละ
ค่ะ
ครับขายกลุ่มแล้วกลุ่มก็จะไม่มีวิธีการของการตอนการ ถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
การทำวัคซีนจนถึง
รวมไปถึงการ ทำเขาเขาเรียกอะไรนะคะ
ศูนย์เขา
ศูนย์เขา
ด้วยนะครับ
อืมซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าจากวันคลอดไปถึงวันส่งเข้าฟาร์มเนี่ยอยู่ที่5 เดือน
ใช่ใช่ฮะคือหย่านมเราให้หย่านมประมาณสัก5 เดือน
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยงต่อจาก5 เดือนน่ะไปถึงจนอายุ30 เดือน
ค่ะ
ครับผม
30 เดือนนี่คือพร้อมที่จะเข้าโรงเชือด
พร้อมที่จะเข้าโรงเชือดเป็นการขุนหรือ ถือว่าการขุนที่ตามกระบวนการที่ขุนลักษณะขุนที่มีคุณภาพครับผม
ตามกระบวนการ ค่ะ นี่ไอ้กระบวนการขุนตรงเนี้ยเรามีความรู้มายังไง หรือเรียนไปเรียนรู้ไปทำไป
ยาวนานนะฮะยาวนานต้อง เรียนรู้ถูกผิดพอสมควรนะครับ
ค่ะ
จนที่เราจะพอเข้าใจเรื่องวิธีการเลี้ยงเรื่องการผสมอาหาร โภชนะอาหารสัตว์ในเนื้ออาหารนะครับแล้วการเลี้ยงในแต่ละช่วงวัย
ค่ะ
ในแต่ละรุ่นนะครับช่วงต้นแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยนะครับการกินอาหารต่างๆเนี่ยต้องมีโภชนะอาหารที่ค่อนข้างที่จะต้องดูแล
อืม
พอสมควรนะครับครับผม
ค่ะการที่จะเอาวัวไปขุนเนี่ยจะต้องเป็นวัวจากสายพันธุ์ที่ผสมวากิวเท่านั้น
ใช่ใช่ครับเพราะเราต้องการวัวที่
ถูกไหมคะ
ต้องการคุณภาพฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนที่มาร่วมทำกับเราเนี่ยแม่พันธุ์ต้องลงทะเบียนประวัตินะครับแล้วก็น้ำเชื้อต้องน้ำเชื้อจากกลุ่มที่มีพ่อพันธุ์ประวัติ
ค่ะ อืม
ไว้แล้วนะครับ เราถึงจะรับซื้อกลับนะครับครับผม
ค่ะ ทีนี้เลี้ยง5 เดือนจากวันคลอดเนี่ยส่งเข้าไปขุนแล้วเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ตัวละ
ตัวละ ถ้าเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานเนี่ย แม่บรามันแม่ชาโลเล่เนี่ย เราประกันราคาที่ 15,000 บาท
อืม
ครับผม ถ้าเป็นแม่ที่เป็นแม่ดำๆอยู่ข้างหลังนี่นะครับที่เป็น
ค่ะ
F1 เนี่ยคือเรียกว่าเป็นแม่วากิวลูกผสมมาแล้วเนี่ย
อืม
เราจะรับซื้อประกัน5เดือนเหมือนกันที่อายุ5เดือนนี่25,000 บาท
โอ้โห
ครับครับผม
เป็นรายได้ไม่ใช่น้อยเลยนะคะแล้วการที่จะส่งเข้าไป
ครับ
ขุนต่อเนี่ยเข้าไปขุนต่ออีกกี่เดือนนะ
รวมอายุ
25 เดือน
25เดือนครับผม25เดือน
อืม ท้อวัวท้องกี่เดือนคะท่านนายก
วัวท้องอยู่ประมาณ9เดือน
9 เดือนเหมือนคน
ครับผม
โอ้โหน่าเล่นนะคะ <chuckles>
ก็บอกชาวบ้านเนี่ยว่าถ้าเริ่มใหม่อ่ะ เรามีแปลงหญ้าเราก็ไม่ต้องซื้อปลูกหญ้าไม่ว่าจะเป็นหญ้า
ค่ะ
เนเปียหญ้าแพงโกล่าหญ้าขน ลูซี่กินนี่อะไรก็แล้วแต่ขอเป็นหญ้าเป็นอาหารหยาบนะครับแล้วก็มีอาหารข้นให้มันนิดหน่อยนะครับลงทุนก็ประมาณสัก
ค่ะ
สมมติว่าอาหารข้นเนี่ย วันละ10 บาทให้แม่พันธุ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีหญ้าที่เรามีฟางบ้างเนี่ยนะครับต้นทุนก็ประมาณสัก 5,000 ยังไงมันก็เหลือพอมีรายได้กลับมาครับผม
อืม ค่ะ ไม่ใช่แค่พอมีค่ะรายได้ดีทีเดียว
ถ้าเรา ใช่ครับผมถ้าเราไม่ได้เตรียมแปลงหญ้าไว้ไม่เตรียมโดยเฉพาะหญ้าที่เราถ้าเราไม่ปลูกเตรียมไว้เนี่ยนะครับการเลี้ยงวัวมันก็จะลำบากไม่สนุกนะเพราะว่าเราต้องซื้อมันก็ไม่คุ้มแล้วครับผมครับ
อืม ค่ะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีพื้นที่ในการที่จะปลูกหญ้า
ใช่ใช่ครับ ปลูกหญ้าปลูกหญ้านะเตรียมแปลงหญ้าไว้ครับผม
ค่ะ ทีนี้อย่างที่รู้ทราบกันดีว่าบ้านเราเนี่ยมันแล้งมาก
ครับ
เราสามารถที่จะ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวได้ทุกฤดูกาลไหมคะ
ได้ฮะอย่างมันต้องเตรียมเหมือนเตรียมอัดสระเนี่ยสระพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีผมมีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างหลังนะครับ
อืม เป็นน้ำบาดาลนะคะ
เพื่อช่วยนะครับแล้วก็ มีแปลงไว้ปลูกหญ้าแล้วก็ช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็สระน้ำที่เก็บน้ำเนี่ย
ค่ะ
ครับมันก็ได้ช่วยได้ทั้งปีครับผม
สมมุติว่านาที่เราเคยทำนาเนี่ยแล้วก็ราคาข้าวก็เป็นที่ทราบกันดีว่ามันก็ไม่ได้ราคา
ครับ
ระหว่างการทำนาข้าวกับการเลี้ยงวัวไอ้การปลูกหญ้าเลี้ยงวัวอันไหนคุ้มกว่ากัน
ก็ต้องว่าปลูกหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ
คุ้มกว่าเพราะมันได้ทุกฤดูนะคะ
คุ้มกว่านะครับ
อืม
ผมเองก็พยายาม เปรียบเทียบคุยให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็เกษตรกรฟังว่า หนึ่งไร่เนี่ยปลูกหญ้าหนึ่งไร่เนี่ยมาเลี้ยงวัวได้มาสัก4-5ตัว
ค่ะ
นะครับ4-5ตัวแล้วก็ ทำวัวเนี่ย ถ้ามันคลอดลูกสัก4ตัวเนี่ยผมตีต่ำๆตัวละหมื่น มันก็ได้ไร่หนึ่งมันก็ได้มาสัก40,000นะครับ
อืม อืม
แต่ว่าประมาณถ้าเราทำข้าวเนี่ยนะครับไร่หนึ่งก็ได้ประมาณสัก หักค่าใช้จ่ายทำต้นทุนประมาณสัก 4,000
ค่ะ
นะครับแล้วก็หักค่าใช้จ่าย สัก 3,000 หรือ 2,000 กว่ามันก็เหลือ 1,000 กว่านะครับ
อืม
ในราคาข้าวที่ได้ประมาณสักไร่ละประมาณสัก350 กิโลเงี้ยนะครับ
ค่ะเจอโรคระบาดด้วยไปกันนะ
เจออะไรต่างๆอีกนะครับมันก็ผมเฉลี่ยกับชาวบ้านดูได้ประมาณสัก500 1,100หรือบางทีชาวบ้านบอกแรงก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม เอาไว้แค่พอกิน
เอาไปแค่พอกิน
ค่ะ
ก็เลยเปรียบเทียบว่างั้นวัวตัวหนึ่งแค่ตัวหนึ่งก็10,000
ค่ะ
นะแต่เราบอกว่าถ้ามันได้สักตัวละ 20,000 15,000 อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็ คิดว่ามันน่าจะลดพื้นที่ทำนาบ้างแล้วก็เรามาปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์
ค่ะ สมมุติว่าณวันนี้กำลังมีคนดูรายการเราอยู่แล้วเริ่มคิด
ครับผม ครับ
อยากปลูกหญ้าแต่ยังไม่มีวัว
จริง
ส่งขายได้ไหม
ๆจริงๆหญ้าก็ไม่พอฮะหญ้าไม่พอแต่จริงๆแล้วเรา
อืม ความต้องการยังมีอยู่อีกเยอะ
มีอยู่ฮะแต่จริงเราอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ในการที่จะเลี้ยงวัวมันต้องปลูกหญ้าก่อนนะ
ค่ะ
ปลูกหญ้าก่อนแล้วค่อยมีคอกแล้วก็วัวมาใส่แล้วก็มีหญ้ากินมีบ้านให้มันอยู่เงี้ยมีที่ให้พักอาศัยให้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งวิธีการกระบวนการก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการเลี้ยงวัวอื่น
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลย
ๆค่ะ อืมอยากให้นายกเชิญชวนคนที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะทำอะไรกับที่ดินว่างเปล่าเพราะตอนนี้เห็นที่ดินว่างเปล่าเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วประกอบกับช่วงเวลานี้เนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐเองก็ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อโคกหนองนา
ครับ
หรือการขุดบ่อบาดาลอยากให้นายกเชิญชวนว่ามาทำหญ้าเลี้ยงวัวเนี่ยมันดียังไง
คือก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะเป็นพื้นฐานของการเกษตรทุกอย่าง
ค่ะ
มันได้เตรียมเรื่องน้ำไม่ว่าจะบ่อของพัฒนาที่ดินนะครับไม่ว่าจะ โซลาร์เซลล์นะครับไม่ว่าจะการ ปลูกป่าในไร่นา และการปลูกพืชผสมผสาน ในพื้นที่เราเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการทำเกษตรนะครับแล้วก็
ค่ะ
เรามีที่นาทำนาบ้างแล้วก็เอาปศุสัตว์ไปใส่ นะครับในพื้นที่บางส่วนก็ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ข้อ มูลสัตว์ที่ได้นะครับมันก็ไปใส่นาไปใส่ต้นไม้ไปใส่พืชผักเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่า มันเป็นประโยชน์มหาศาลนะครับเราจะทำวัวอย่างเดียวเนี่ยก็คงผมคิดว่าผมก็คงไม่สนับสนุนว่าต้องทำวัวอย่างเดียวนะครับผมอยากให้ทำหลากหลายแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
แล้วหาช่องตลาดนะครับ
มีโรงงานปุ๋ยอย่างดี
ใช่ครับใคร จะทำเรื่องวัวก็ โดยเฉพาะวัววากิวมาที่เราเพราะเรามีตลาด
ค่ะ
เราต้องคุยเรื่องตลาดก่อนจะทำอะไรเราต้องเป้าหมายโฟกัสที่ตลาดก่อน
ค่ะ
มาประสานกับกลุ่ม ผู้เลี้ยงวัวของวากิวตำบลสักใดเรานะครับแล้วก็ มีการกำหนดคุณสมบัติของแม่พันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาเชื่อมตลาดกันแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้วเราก็ไปอะไรไปเตรียมแปลงหญ้า
ค่ะ
ไปทำคอกไปเตรียม จำนวนวัวที่จะเอ๊ะน่าจะเลี้ยงเท่าไหร่ มาส่งเรา
เรียนรู้ดูงานกันไปค่ะ
ดูงานเราจะถ่ายทอดกระบวนการจนพี่น้องเป็นนะครับครับผมครับ
ค่ะ จากวันที่เริ่มต้นมาถึงวันนี้ใช้เวลากี่ปีแล้วคะ
น่าจะร่วม10 ปีฮะ
ร่วม10 ปีกับวัววากิวตรงนี้
กับวัววากิวครับครับผม
ค่ะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมคะในขณะที่ตลาด ต้องการเนื้อวัวอีกจำนวนมากแต่กำลังการผลิตยังไม่เพียงพอก็เชื่อว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะประกอบอาชีพในเรื่องของการเกษตรซึ่งแน่นอนที่สุดว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยนอกจากจะได้วัวราคาดีแล้วนะคะเรายังได้โรงงานปุ๋ยที่ดีที่สุดแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์อาหารปลอดภัยในวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาช่วยกันฟื้นฟูดินนะคะให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นโดยเฉพาะดินที่เคยใช้สารเคมีมาอย่างยาวนานนะคะก็จำเป็นจะต้องใช้เรื่องของมูลวัว
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ ใช่ครับ
อนาคตข้างหน้าอาจจะเลี้ยงวัวเพื่อที่จะขายมูล
ใช่
นอกเหนือจากที่เราจะเลี้ยงวัวขายวัวนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ฝากกันไว้นะคะสำหรับการอีกอาชีพหนึ่งการประกอบอาชีพที่น่าสนใจมีอะไรที่สงสัยอยากเรียนรู้เพิ่มเติมบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
ครับก็ มาที่ องค์การบริหารส่วนตำบลสักไดนะครับแล้วเบอร์ของผมนะครับ
ค่ะ
098 586 9939 นะครับมานพแสงดำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสักไดครับ
ค่ะสนใจจะเรียนรู้สนใจที่จะสอบถามรายละเอียดหรือ ในการที่จะมาดูตัวอย่างต้นแบบนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ท่านนายกโดยตรงได้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะคะว่าคิดอะไรยังไม่ออกบอกไว้ก่อนว่าเรื่องของการเลี้ยงวัวเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยวันนี้จากลากันเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ